สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนจ้าแม่ลำไพจ้าช่องฟาร์มฮักผักสวนครัวจ้า มื้อนี้ตัดผักแลงนี้ตัดผักสิตัดผักไปขายแลงนี้แต่ว่าสิบ่เอาหลายจ้าพี่น้องเพราะว่ามื้อเช้าเอาไปแล้วรอบนึงจ้ามื้อเช้านี่เก็บถั่ว เก็บผักบุ้งคะน้าเอาไปแล้ว100จ้าพี่น้องเอาค่าแรงขั้นต่ำก็พอเนาะจ้าเนาะแต่ละมื้อ มาเบิ่งว่าสิได้ผักหยังไปขายแน่จ้าพี่น้อง สิมีผักชีผักชีนี่ก็บ่ได้แก่เด้อจ้าบ่แก่งามเขาอัวจ้าพี่น้องเขาอัว กำละ10 บาทจ้าพี่น้องกำละ10 บาทก็สิบ่เอาอย่างละหลายจ้าเอาอย่างละ4 กำ5 กำเพราะว่าไปขายในหมู่บ้านในชุมชน สิบ่เอาหลายจ้าสิบ่เก็บหลายอย่างละ4 กำ5 กำก็สิมีผักชีเบิ่งผักชีงามจ้าพี่น้องรอบสุดท้ายแล้วได้อจ้านี่สิรื้อแปลงสิปลูกแนวใหม่แล้วจ้ารอบสุดท้ายแล้วจ้าพี่น้อง แล้วก็สิมีกวางตุ้งจ้าพี่น้อง กวางตุ้ง อวบๆอ่อนๆจ้า อย่างละ4 กำ5 กำแล้วก็สิมีขึ้นช่ายขึ้นช่ายนี่คือเป็นของไฮโดรสิถอดไปแบบนี้เพราะว่าไอ้ลูกค้าเพิ่นสิเอาไปปลูกนำจ้าเพิ่นสิเอาไปปลูกนำ แล้วก็สิมี นี่จ้าพี่น้อง ผักขะแยง ผักขะแยงนี่สิขายกำละ5 บาทเองจ้าเพราะว่าเป็นหยังคือต้องขายกำละ5 บาทเพราะว่า ผักพวกนี้เฮาปลูกทีนึงเฮาสามารถอยู่ได้โดนจ้าอยู่ได้ตลอดไปเฮาตัดแล้วก็กระปรุงใหม่ตัดแล้วก็กระปรุงใหม่ เฮาก็ขายแบบราคาแบ่งปันราคาพี่ราคาน้องให้พี่น้องเพิ่น เอาไปขยายพันธุ์ก็ได้จ้าพี่น้องเพิ่นเอาไปขยายพันธุ์ต่อได้คือเอาแบบนี้เป็นนิบเลยจ้า สามารถเอาไปขยายพันธุ์ต่อได้ซื้อเทื่อเดียวได้กินตลอดไปจ้าถ้าผู้เพิ่นบ่คร้านเด้จ้าถ้าผู้เพิ่นฉลาดเด้ <laughs> ถ้าผู้เพิ่นคร้านหรือว่าเพิ่นบ่ฉลาดก็สิบ่ได้กิน เอาแบบนี้ไปเสียบเลยจ้ายอดนี่ล่ะเอาไปเสียบแล้วก็ตัดยอดเขาออกบ่ให้เขาออกดอกให้เขาโป่งใหม่จ้าพี่น้อง ปลูกเทื่อเดียวอยู่ได้โดนอยู่ได้ตลอดไปก็เลยบ่ต้องบ่ขายแพงจ้ะพี่น้องราคาแบ่งปัน แล้วก็สิมี คะน้าอีกจ้าตัดคะน้าก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คะน้านี่ก็สิบ่เอาหลายจ้าพี่น้อง เอา 5 กำ อย่างละ 5 กำ คะน้า 5 กำ ขึ้นฉ่าย 5 กำ แล้วก็อันนี้ผักชี ได้ 200 แล้วพี่น้อง เอา 200 250 บาทจ้าพี่น้อง 250 บาท เพราะว่ามื้อเช้าเอาไปแล้ว 100 หนึ่ง พอแล้วพี่น้อง เอามื้อละส่ำนี้ละเนาะจ้าเนาะ เอามื้อละส่ำนี้ละ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไปเพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นก็กราบขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อจ้าเด้อ กราบขอบคุณเอฟซีทุกๆ ท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่ลำไพ ฝากกดติดตามช่องแม่ลำไพแหน่เด้อจ้าเด้อ ช่องฟาร์มฮักผักสวนครัวสำหรับคนที่รักในการปลูก รักในการเกษตร กะสิบางเทื่อกะสิมีคลิปสาระ คลิปความรู้แบ่งปันประสบการณ์ดีๆ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง เพื่อเอาไปเป็นแนวทาง เพื่อไปศึกษาเรียนรู้เด้อพี่น้องเด้อ กราบขอบคุณจ้า สวัสดีค่ะ